สวัสดีครับ วันนี้เอาใบ บรรยากาศของใบซูม่ามาฝากครับ นี่แหละครับใบซูม่าจะเหมือนกับ ใบผักชีลาวบ้านเราแหละครับ เหมือนกับใบผักชีลาว แต่เขาจะเป็นหัวครับ เป็นหัวลักษณะนี้ครับ แต่นี่มันหัวน้อยมันยังกินไม่ได้ครับ ต้องหัวใหญ่ๆ ลักษณะหัวเขาก็จะเหมือนกับมือเราเนี่ยแหละครับ เหมือนกับมือ5 นิ้ว แต่ใบเหมือนผักชีลาวกลิ่นก็จะคล้ายๆกันครับนี่ ประมาณนี้เลยครับนี่ ปลูกไว้เยอะมากเลยครับ ปลูกไว้เยอะ คนไทยมา คนไทยตัดประมาณ ครึ่งเดือนแล้วเลยครับ ป่าใหญ่ๆอย่างเงี้ย คนไทยตัดแป๊บเดียวครับ ตัดวันหนึ่ง เพราะว่าที่นี่ต้องการของเยอะครับ ตัดวันหนึ่งคนละสองไม้สองไม้ก็ ครึ่งเดือนแล้วครับ พื้นที่ใหญ่ๆอ่ะ เอาใบซูม่า